กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์โพสต์ใน Facebook นะสำหรับใครที่อยากได้ยอดแชร์เยอะๆ สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลย รับรองว่าแอคไม่บินและยอดขึ้นจริงแน่นอน จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลย แล้วแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะ และวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์โพสต์ของ Facebook ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ เราใช้เป็นรวบรวมบริการที่รวดเร็วนะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลย หาเป็นเพิ่มแชร์โพสต์ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนาะก็ให้ทุกคนกลับไป Copy link นะคะ โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์กันได้เลย เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวาง ใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ เก้า นาที ค่าใช้จ่ายแค่ ห้า บาทเอง จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลย นี่นะคะ หลังจากที่เรารีแล้วนะคะ จากยอดแชร์แค่ ยี่สิบ ครั้ง ตอนนี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะ สำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ